ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ redicon City นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเป็นกาชาใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับบอกเลยว่าเป็นกาชาที่โคตรเจ๋งนะครับผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเป็นแบบนี้มาก่อนนะบอกเลยว่าเป็นระบบที่สุดมากๆนะครับสำหรับกาชานี้ก็คือว่าเป็นกาชาการันตีของนะครับก็คือได้ของชิ้นนั้นแล้วจะไม่มีได้ซ้ำแล้วนะครับผมซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมานะครับผม ลองเปกันนะครับผมซึ่งในของแรที่สุดในชิ้นนั้นเนี่ยก็คือมันจะเป็น ดาบนะครับผมแฟชั่นดาบนะซึ่ง damage โคตรแรงนะครับผมจำไม่ได้ว่า18หรือเท่าไหร่นี่แหละนะมันเป็นดาบยักษ์ Buster Sword นะครับผม Buster Sword ก็คือดาบ เคยดูเขาเรียกอะไรอนิเมะหรือว่าเป็นหนังอะไรนั่นแหละมันจะมีอยู่นะครับผมไอ้ดาบนี้นะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็จะอยู่ที่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้เป็นอู่นะครับอู่ใหม่แต่เขายังไม่ได้ย้ายของอะไรมามากมายนะครับจุดเบิกลงเบิกรถอะไรยังไม่มีนะ นี่นะครับแต่ก็เป็นอู่ช่างใหม่นะครับทุกคนตรงนี้ที่กว้างมากนะครับเพราะว่าที่เก่ามันเล็ก ช่างบอกว่าช่างบ่นไงว่าเล็กก็เลยจัดให้เลยนะครับตรงนี้กว้างขวางนะครับ เอาละทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับ การสุ่มกาชานะครับถามว่าสุ่มได้ที่ไหนนะก็คือสามารถพับ GPS เลยนะครับทุกคน GPS แล้วเราก็ไปที่สถานที่ทั่วไปนะครับแล้วเลื่อนมาด้านล่างนะครับมันจะมีเป็นจุดสุ่มกาชาต่างๆนะครับกดเลือกไปได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆจุดเกิดนะ ไปเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็รู้สึกว่าอัปเดตครั้งนี้ก็มีงานใหม่มาอีกนะครับดูได้ใน GPS เลยนะสำหรับเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีรถนี่หว่า <laughs> ผมคิดว่าเขาไม่มีรถจะพาเขามาด้วย โอเคมาถึงกันแล้วนะครับผมมีคนมาเต็มเลยเห็นปะ กาชาใหม่นะกาชาใหม่วันนี้เราเตรียมคอยมาเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับล่างขวานะ status บอกอยู่ 3,000 นะครับ 3,000 ถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูดีกว่านะครับทุกคนนะ ไปเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวรีวิวกระเป๋าใหม่ก่อนนะครับกระเป๋าใหม่ก็นี่ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ คือตัวเกมผมมันอาจจะดูแบบเทอร์ทันนิดนึงนะแต่ถ้าใครที่ไม่ใช่ตัวเกมมันจะดูสวยกว่านี้นะครับมันจะดูกระทัดรัดกว่านี้นะ โอเคซึ่งในโซนสุ่มกาชามันก็มีกาชาหลายแบบนะครับแต่ที่เข้ามาใหม่เลยก็คือตรงนี้นะผมวงล้อเสี่ยงโชคนะครับแล้วก็เดินไปเลยครับปุ๊บ นะครับก็มันมีบอกนะครับค่าใช้จ่ายสำหรับการสุ่มวงล้อเสี่ยงโชคก็คือ9 coin นะครับคือเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะ9 coin นะครับก็คือเริ่มต้นน้อยมากนะครับโอเคมาเราลองสุ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคนปุ๊บนี่นะครับดูนะครับอันนี้มีเทคดาวแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่มันก็มีบอกคำแนะนำนะครับผมกดปุ่ม start นะเพื่อเริ่มการสุ่มวงล้อเสี่ยงโชคนะครับผมตัวหนังสือสีแดงคือคุณได้ของชิ้นนั้นแล้วนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวหนังสือสีส้มนะครับคุณยังไม่ได้ของรางวัลชิ้นนั้นจากการสุ่มนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนใครจะกดออกก็กดสีแดงนี่ออกมาได้นะโอเคแต่เราจะสุ่มไงมา สุ่มเลยดีกว่านะครับทุกคนเนี่ยครับของที่ได้ก็เป็นประมาณนี้เลยครับเงินแล้วก็มี เหล็กนะครับทอง copper diamond นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ดกันแตกนะครับตีอาวุธแตกโคตรคุ้มบอกเลยคือเอาง่ายๆสุ่มถ้าไม่ได้ดาบก็ได้อันนี้ก็ได้นะครับไอ้บัตรกันแตกนี่ก็ราคามันค่อนข้างสูงอยู่นะโอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะเหมาเลยนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยมันมีทั้งหมด12ช่องนะครับก็คือหมุนทั้งหมด12ครั้งนะครับเดี๋ยวเราดูกันเลยว่าหมดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันได้ดาบเลยผมก็จะหยุดเลยนะโอเคเพราะว่าเราจะมารีวิวดาบด้วยนะครับไป กดไปแล้วนี่ครับครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้ฮะมันหมุนนานอยู่นะเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหได้ 30,000 บาทนะครับ9คอยได้ 30,000 นี่ก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่ไม่แย่เอาละต่อไปก็จะเป็นการสุ่มอีกทีนึงก็จะเพิ่มมาเป็น29แล้วนะครับเมื่อกี้มันมีบอกอยู่นะครับ29ก็ ไปต่อเลยนะครับคือเนี่ยเห็นไหมถ้า ตัวหนังสือมันเป็นสีแดงแล้วก็คือของที่เราได้ไปแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้มันจะไม่ตกอีกนะครับมันจะไม่ตกลงตรงนี้อีกนะดูนะครับทุกคนแล้วก็เป็นวงล้อกาชาสี่เหลี่ยมแบบนี้โคตรเท่นะครับทุกคนนะ เฮ้ยได้เพชรมา20โอเคครับไปต่อไป49ครับผม ดูนะครับ เราได้แร่เพชรมาด้วยนะแร่เพชรนี่ก็หายากอยู่นะครับ โอเคนะครับผมได้เหล็กมานะครับ ต่อไป79ครับผมไปต่อฮะคือมันมีโอกาสได้นะครับทุกคนอันนี้ก็ นะ อยู่ที่ดวงว่ะจริงๆเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะได้อะไรต่อไปตอนนี้หมดไปเกือบ100คอยแล้วนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับระบบนี้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคครับได้เงินเขียวมา 10,000 มาต่อไป99คอยนะครับของมันก็จะเริ่มแบบคือจะเรียกว่ายังไงอ่ะก็คือแบบของมันจะเริ่มลดไปเรื่อยๆนะโอกาสจะได้มันยิ่งสูงนะครับเนี่ยตอนนี้เหลืออีกกี่เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8เหลืออีก8นะครับผมก็ไปต่อเลยครับทุกคนนะดูว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะอาจจะเหมา <laughs> วงล้อเลยหรือเปล่า โอเคครับได้ทองมา ต่อไป149ฮะ ไปกดสตาร์ทไปเลยแล้วก็เดี๋ยว spoil ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอนาคตไม่อนาคตหรอกเร็วๆนี้นะครับจะมีเป็นกาชารถแบบนี้มาด้วยนะครับแบบเป็นวงล้ออย่างนี้นะครับให้มาลุ้นกันนะครับคือถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาแบบกาชาที่สุ่มได้ 100% มาด้วยนะแต่อาจจะราคาค่อนข้างสูงหน่อยแหละโอเคได้เงินมา100,000นะครับต่อไป มาเป็น199ฮะ ก็พูดไปพูดมาผมลืมบอกเลยนะว่า coin เนี่ยถามว่าหาจากไหนก็คือหาผ่านในเกมก็ได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชม ไม่อยากจะหารอในเกมมันนานนะครับก็สามารถเติมได้นะครับเติมผ่านแอดมินทักเพจ redicon city ไปได้เลยนะครับ จำนวนไอเทม <laughs> จำนวนเต็ม ไอเทมเต็มเฉยเลยนะครับทุกคนน้ำหนักเหรอ donate นะครับ น้ำหนัก อัพน้ำหนักกระเป๋า5กิโลอัพไป โอเค สุ่มต่อ ไป โอเคครับได้ copper มานะครับ อ่ะต่อไปครับ249เริ่มแบบ <laughs> เริ่มหนักแล้ว โอเคได้เงินมา 50,000 นะครับทุกคนดูทรงเหมือนจะเหมาตู้ นะ โอเคนะครับเหล็กมา40นะครับ ไปต่อครับ349นะครับลงเลข9ยังไงก็ดวงดีคอยเริ่มล่อยหลอแล้วไม่น่าไปซื้อกับที่อัพกระเป๋าเลยแต่มันก็จำเป็นอยู่ดีนะครับ อ่ะได้ทองครับผม ไปครับ ไอ้รอบนี้มันเหลือแค่2อย่างว่ะ ว่าดาบออกทิศหลังสุดแน่เลยมาเว้ยมาเว้ย เอาหน่อยเว้ย นั่นไง เหมาตู้ แล้วคอยไม่พอด้วยเพราะว่าครั้งต่อไปมัน500นะครับ โอเคคอยไม่พอคอยเข้าตัวแบบดีดนิ้ว ไปรอบสุดท้ายครับยังไงก็ได้ครับเปิดไปเถอะ นะสุดท้ายเราก็เหมาตู้นะครับทุกคนก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าใครได้ดาบกันมาแล้วบ้างนะครับฟึบเรียบร้อยนะครับผมนี่อาวุธระดับแรนะครับผม Buster Sword นะครับทุกคน โอเคเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเลยนะครับมาลองใส่กันดู Buster Sword นี่นะครับทุกคนเห็นปะ โคตรเฟี้ยวมีไฟที่มือด้วย
นี่ครับนะครับ นี่คืออาวุธที่ตึงนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ
เท่ปะ
พี่เขาก็มารีวิวให้ดูเลยนะครับ เนี่ย
ใช่ครับราคาเบาๆครับราคาเบาๆ
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับพี่
20 บาท
20 บาทเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ตีหน่อยเหรอจะลอง damage เหรอเดี๋ยวจะลองตีให้เขาดูไงทุกคน มันตัวนี้ออกนอก safe ยังวะน่าจะออกแล้วมั้ง ไหนลองตีใครลองตีใครอันเนี้ยนะ
อย่าผมนะพี่อย่าผม
โอเคผมรู้แล้วทุกคนเมื่อกี้ผมไป test ใหม่มานะครับ damage มันไม่ได้1นะต้องลองตีแล้วแหละจริงพี่ครับผมขอ test damage หน่อยได้ปะ พี่ชาย
ได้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 นี่อันนี้แอดปะ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวผมไม่ดูเนี่ยอันนี้คาตานะบวกหนึ่งนะแอดดูนะ เนี่ย13งง
ไม่ครับมันอัปเดตใหม่มา
ถามจริงแอด
ใช่ใช่นี่ต้องดูนี่
โอ้18ไอแอดทำเกินโอ้โห
เห็นไหมหนึ่งเห็นปะ
แล้วโอ้ฮะ
เห็นปะเข้าหนึ่งเห็นปะ
อันนี้หมัดอันนี้หมัด
มันต้องใส่ใหม่ปะ
ใช่ให้มันถือมีดอ่ะให้มันขึ้นรูปมีดอ่ะ18อ่ะแอดโอ้โห เนี่ยแล้วผมก็หาซื้อเนี่ยตั้งแพงอ่ะดูแล้วมาแพ้ไอ้วุธกระจอกหน้าเน่าเนี่ยดูดิ
สักทีไหมล่ะ อ่า เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ดูนี่ไถเรื่อยๆดูโอ้ยของจริงว่ะ เฮ้ยรถชน เอ้าทำไมมัน damage เป็น1แล้ววะเอาเดี๋ยวต้องปรับ เพราะว่าเราอยู่หน้า safe zone ไง ให้มันขึ้นรูปดาบก่อนนะทุกคนนะ ผมว่าแล้วทำไมผมตี damage ไม่เข้า
อะไรอะดาบใหม่อะสู้ไม่สู้เหรอ
นี่ไงเป็น18แล้ว
ป๊าดดาบได้ไป18
เออสู้ดิสู้ดิ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ให้ test damage โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนะ เป็นไง มีเสื้อเกราะด้วยไหมไง พร้อมลุยแบบพร้อมบู๊อ่ะเวลาใครเล่น story อ่ะ โอเคครับผม